Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo,
ร้อนเหมือนตกนรก จะมีแบบ ฟิตเนสให้ พนักงานด้วยนะ ใหญ่มาก 17 เมตรนะคะ โอ้ยความหิวนี้นั้น
stuck here in the middle. You tell me that it's
ไฟ ดับ Hi my daisies, welcome back to JaiLamer Channel นะคะ วันนี้ก็อาจจะมีการไอหรือว่าเสียงแหบเสียงหายนิดหน่อยนะคะ จริงๆจ้ายหายโควิดมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นลองโควิดทุกคนคือมันแย่มาก ซึ่งตอนนี้จ้ายก็ทานยาแก้ตัวลองโควิดอยู่นะคะ หวังว่าจะหายไอเร็วๆนี้ สำหรับ vlog วันนี้นะคะจะเป็น oneday vlog ซึ่งเป็น work edition นะคะ คือหลายๆคนเนี่ยยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจ้ายทำงานอะไรที่นอกเหนือจากงาน influ ที่บ้านทำธุรกิจอะไรแล้วตัวจ้ายเองเนี่ยดูแลในส่วนไหนนะคะ อธิบายคร่าวๆก่อนเนาะที่บ้านจ้ายเนี่ยทำธุรกิจหมู่บ้านจัดสรรนะคะ บริษัท B Home Estate ซึ่งมีโครงการอยู่ทางชลบุรี ซึ่งโครงการปัจจุบันที่ทำอยู่นะคะ มีทั้งหมด 2 ไซต์งาน ซึ่งอยู่ในพัทยาทั้งหมด เนื่องจากวันนี้จ้ายจะพาทุกคนไปดูไซต์งานนะคะ เราก็ควรที่จะทำการ protect ผิวหน้าเราเนี่ยจากอนุมูลอิสระเหล่านี้กันก่อนนะคะ ต้องบอกเลยว่าอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากมากๆอยู่แล้วในแต่ละวันนะคะ โดยเฉพาะอย่างจ้ายเนี่ยที่ทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้าง ผิวต้องเจอทั้งแดดฝุ่นแล้วก็มลภาวะนะคะ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูโทรมหมองคล้ำแล้วก็ไม่สดใส สิ่งที่ช่วยกู้ผิวของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ทั้งช่วยกู้ผิวให้ดูกระจ่างใสแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะจ้ายก็เลือกใช้เป็นวิตามินซีเซรั่มค่ะ วันนี้จ้ายก็เลยอยากจะมาแนะนำวิตามินซีเซรั่มที่ช่วงนี้จ้ายอินมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเก่งทั้งในเรื่องของ ingredient แล้วก็ผลลัพธ์ที่สุดปัง ต้องยกให้ Vichy Lift Active Vitamin C Serum ค่ะ อันนี้เขาเก่งมากๆในเรื่องของเซรั่มนะคะ หลายๆคนที่เคยใช้วิตซีของ Vichy นะคะ ก็อาจจะคุ้นเคยกันในรูปแบบขวด 10 ml นะคะ แต่ตอนนี้เขามากับหน้าตาใหม่ที่คุ้มค่านะคะ เพราะว่าเพิ่มปริมาณมามากกว่าเดิมเป็น 20 ml แต่ยังยืนหนึ่งเรื่องผลลัพธ์เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินซีบริสุทธิ์เข้มข้น 15% ผิวของเราเนี่ยจะได้รับการปกป้องจากอนุมูลอิสระตั้งแต่การทาครั้งแรก และสามารถช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสได้อีกด้วย โดยเขาเคลมนะคะว่าเห็นผลลัพธ์ใน 10 วัน เดี๋ยวจ้ายจะแปะรูป before and after ให้ดูเนาะ ผิวดูกระจ่างใสแล้วก็สดใสขึ้นจริงๆ ก็มี plump effect รู้สึกว่าแบบมันมีออร่าของเรากลับมา เนื้อของเขานะคะ บางเบาซึมง่ายแล้วก็ไม่เป็นขุยหลังทา อันนี้ดีมากเพราะว่าด้วยความที่จ้ายเป็นคนที่ผิวแห้ง เพราะฉะนั้นจ้ายจะ layer ครีมของจ้ายค่อนข้างเยอะจะให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากๆนะคะ มีความแบบหนืดๆบนผิวใช่ไหม แต่ว่าต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะซึมเข้าผิว มันก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากๆนะคะ ก็คือตัว packaging ตัวใหม่ของเขานะคะ เขาจะมาพร้อมกับปลอกพลาสติกด้านบนแบบนี้ เวลาที่เราจะใช้ตัวเซรั่มนะคะ ก็คือเราเทออกมาใช่ไหม ให้เนื้อเซรั่มเนี่ยมาอยู่บริเวณปลอกด้านบนนะคะ แล้วก็ทำการบีบปลอกเบาๆเนี่ยเนื้อเซรั่มก็จะไหลออกมา ขวดแบบนี้ดีมากนะ เพราะว่าเขาจะช่วยลดการปนเปื้อนจากสิ่งสกปรกมากกว่าแบบ dropper เนาะ แถมยังใช้งานได้สะดวกนะคะ แล้วก็รวดเร็วมาก ตัวขวดนะคะเขาจะเป็นสีชาแบบนี้ จะช่วยปกป้อง Product จากแสงแดดนะคะทำให้วิตซีขวดนี้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น แต่ว่าเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ หลังจากที่เปิดขวดแล้วเนี่ย ทางแบรนด์เขาก็แนะนำว่าให้ใช้ Product ให้หมดภายใน 2 เดือนค่ะ สูตร Hypoallergenic นะคะ ช่วยลดอาการแพ้เนาะ คนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ ขนาด 20 ml ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาท สามารถซื้อได้ทาง Boots Watsons ร้านขายยาหรือว่าโรงพยาบาลชั้นนำนะคะ หรือสามารถสั่งช่องทางออนไลน์ Lazada Shopee ก็ได้ค่ะ ทาตัวนี้เพื่อปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทากันแดด 2 ข้อนิ้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำงานกันเลยค่ะ นี่ถึงออฟฟิศกันแล้วนะคะ แดดก็คือสุด สุดสุดไปเลย
สำหรับงานที่โครงการนะคะจ้ายมีหน้าที่ดูแลในส่วนของงานขายแล้วก็วางแผนการตลาด ซึ่งเพิ่งได้เข้ามาดูแลแบบเต็มตัวจริงๆอ่ะต้นเดือน 7 นี้เอง ก็เพิ่งได้ประมาณแค่ครึ่งเดือนเองนะคะ ช่วงนี้ก็งานยุ่งมากๆ เพราะว่าพยายามเข้ามาวางระบบ แล้วก็มีหลายอย่างที่ต้อง set up ซึ่งจ้ายเนี่ยก็ได้เกตเป็นเพื่อนสนิทจากที่มหาลัยนะคะ มาช่วยตำแหน่ง Content Creator
What is this composition วะ
เพราะว่าตัวจ้ายเองอะทำงาน influ ด้วย แล้วจ้ายอะตัดคลิปเองทุกคลิปทำให้จัดสรรเวลาไม่ค่อยพอนะคะ ที่จะทำในส่วนของกราฟิกด้วย ทางคุณพ่อกับพี่สาวก็เลยเห็นตรงกันว่าปรับให้จ้ายเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้จัดการแผนกแทนนะคะ มีหน้าที่วางแผนนำทีม แล้วก็มอนิเตอร์คนในทีม ตอนนี้จ้ายก็รับหน้าที่เป็น Sales and Marketing Manager แบบเต็มตัวแล้วค่ะ
โอ้ ร้อน คือร้อนมากทุกคนจะตุยนะ ร้อนเหมือนตกนรก จะได้ยินไหมเนี่ย คือเสียงลมคือแรงมาก คือโชคดีมากนะคะ เพราะว่าเหมือนฝนมันใกล้จะตกนะคะ มันก็เลยมีแบบเมฆมาบังแสงพระอาทิตย์นิดหน่อย แต่ว่าก็ยังรับรู้ได้ถึง UV อยู่นะคะ ฝุ่นก่อสร้างเยอะมาก หายใจเข้าไปคือรู้สึกถึงความ toxic ในอากาศ Photoshop อันนี้ออก
เสาเหรอ มาถึงก็ challenge ซะแล้ว
หัวเหอไปหมดละ จ้ายอะตื่นเต้นกับโครงการนี้มาก เพราะว่ารู้สึกว่าได้อยู่กับเขามาตั้งแต่แบบก้าวแรก แล้วก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่แบบมันค่อยๆเกิดขึ้นนะไม่ได้มีอะไรเลย แล้วจนตอนนี้มันขึ้นบ้านมาเป็นแถบๆแล้ว sales office ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้จะ presale แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ตื้นตันใจมาก sales office ที่นี่ก็คือปังมากนะคะ จะมีแบบฟิตเนสให้พนักงานด้วยนะ เป็นแบบห้องฟิตเนสเล็กๆนะคะ จะให้ดูนะคะ ถนนของที่นี่ใหญ่มาก อันนี้ทำกว้าง 17 เมตรนะคะ ฟินมาก คือชอบเห็นแบบถนนใหญ่ๆนะคะ รู้สึก grand ดี
Three, two, one. Arguing again, arguing about something so simple. Make it clear, tell me why you're running back to him. Feeling
จบวันด้วยมื้อแห่งความ unhealthy นะคะ วันนี้กินมาม่าเผ็ด ไข่ตุ๋น ไข่ต้มสมุนไพร chick finger นะคะ แล้วก็ไส้กรอก โอ้ยความหิวนี้นั้น เริ่มด้วยไข่ตุ๋นก่อนนะคะ
แล้วถ้า เกดคือชอบกินแบบ มันจะ work เธอกินผักอันนี้ไปยังอ่ะ
เธอได้กินปะ
มันต้องกินแบบน้ำผักอะไรอะสภาพตอนนี้ก็คือไฟดับนะคะดับมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ สายไฟขาดข้างนอกตอนนี้ไฟฟ้ากำลังมาซ่อมอยู่ มันแบบ 3 ทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจ้ายจะกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว <sighs> ก็จะทิ้งเกตไว้ที่นี่ นี่คือบรรยากาศข้างนอกค่ะ คือถ้าโลกเราไม่มีไฟฟ้าคือแบบ
มันไม่มีไฟเลย
น่ากลัวมากทุกคนคือมันมืดแบบมืดสนิทอะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ 1 วันในการทำงานกับจ้ายอาจจะไม่ได้มี footage อะไรที่ดูแบบน่าตื่นเต้นมากมายอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ มันก็คือแบบทำงานอะเนาะหลายๆส่วนเนี่ยบางทีจ้ายก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเนาะบางทีมันเป็นการแบบพูดคุยในการทำงานหรือว่าประชุมต่างๆ แต่ก็หวังว่าทุกๆคนจะ enjoy กันนะคะ ก่อนไปนะคะยังไงก็ขอฝากเซรั่มวิตซีนะคะ Vichy Lift Active Vitamin C Serum วิตซีของเขาเนี่ยเห็นผลจริงๆ แถมยังช่วยปกป้องผิวเนี่ยจากอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใส แล้วก็อ่อนเยาว์ไปนานๆด้วยนะคะ หาซื้อได้ตาม drug stores ร้านขายยา แล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศนะคะ Well, that's it for today. I'll see you guys in the next one. Bye.
Arguing again, arguing about something so simple. Make it clear, tell me why you're running back to him. Feeling insecure, feeling like there's more to your character. Every tear that you cry is worth it in the end. But baby.